สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมนะครับ Ben PTN นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการประกอบจานดิสหน้านะครับผมใส่กับล้อนะครับ ก็คือพร้อมกับ spacer เลยนะครับ ก็เหมือนที่ผมเคยรีวิวอะไรไปแล้วนะครับว่า ผมได้ซื้อจานดิสนะครับของ NUIRACING นะครับแล้วก็ spacer ของหนุ่ยพร้อมกันเลยนะครับคู่กัน แล้วก็ผมได้ทำการ เดินก้านแล้วก็เดินวงล้อเรียบร้อยแล้ว ใส่ยางเรียบร้อยก็ตอนนี้เดี๋ยวจะมาใส่ล้อกับตัวรถแล้วนะครับ คือว่าตอนนี้ผมอยากให้รถ มีล้อสามารถเข็นไปไหนได้แล้วนะครับผม นะครับการใส่ จานดิสของ NUIRACING นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะไม่สามารถใส่ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆยังใช้ดุมเป็นของโซนิกอยู่เพราะว่าดุมโซนิกนี้มัน จานดิสของมันนะครับมันจะเป็นแบบเป็นหลุมนะครับมันจะไม่ใช่เป็นจานตรงอย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะแปลงเป็นจานแบบนี้เพื่อนๆจะต้องมีตัว spacer มาด้วยนะครับผม ก่อนที่เราจะใส่จานนะครับเราจะต้องเอา spacer นะครับผม ใส่ไปเข้ากับ ตรงดุมล้อของล้อหน้าก่อนนะครับ พอเราใส่เรียบร้อยนะครับมันก็จะมีน็อตนี่นะครับเขาเรียกว่าน็อต ยึด spacer นะครับก็คือว่าเราต้องยึด spacer ให้ติดกับดุมล้อ ไว้ก่อนนะครับผมก็คือโดยใช้ประแจ นี่ครับหกเหลี่ยมนะครับผม เวลาขันนะครับก็ขันแบบปกติเลยนะครับ เนี่ย ก็คือขันไปเลยก็คือ spacer นะครับให้เราใส่ในรูนี้นะครับรูมันจะมีร่องอยู่นี่ครับ น็อตตรงนี้นะครับ นี่ให้เราใส่ตรงร่องนี้เลยเห็นไหมครับ นะครับเราก็เล็งเข้าไปแล้วก็เราก็ขัน ทั้งหมดมัน4ตัวนะครับ นี่นะครับแล้วก็ขันไปเลย ขันพอประมาณนะครับเพื่อนๆขัน พอตึงมือนะครับไม่ต้องขันให้แน่นมากนะครับเดี๋ยวมันขาดนะครับ นี่ครับพอเพื่อนๆขันแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้ นี่ครับตัว spacer ก็จะติดกับดุมเรียบร้อยสังเกตไหมครับ พอหลังจากที่เราใส่ spacer เรียบร้อยแล้วโอเคเรายึดน็อตแล้ว เราก็เอาตัว จานดิสของหนุ่ยนะครับ ประกบเข้าไปโดย ขันน็อต ตรงนี้นะครับของ spacer ก็จะมีทั้งหมด4ตัวเช่นเคยนะครับผมเช่นกัน เนี่ย1 2 3 4 4ตัวนะครับนี่เลย แล้วก็เล็งให้ตรง โอเคครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมใช้น็อตนี้ก่อนนะครับ2ตัวเพราะว่าผมกะว่าจะใส่เป็นน็อตทองแต่ว่า ยังไม่ได้ไปซื้อนะครับก็จะทำรีวิวให้เพื่อนๆดูก่อน ก็ยึดไปเลยนะครับทั้งหมดมัน4ตัวนะครับ น็อตนี้มันก็จะเป็นน็อตเบอร์12นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ทั้งหมด4ตัว นี่ผมขันให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย เห็นไหมครับ ก็ถือว่าสวย สวยมากเลยนะครับนี่ พอเราใส่เรียบร้อยนะครับเราก็ ติดตั้ง เขาเรียกว่าตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะใส่ล้อนะครับก็คือจะมี กระปุกเฟืองไม้นะครับผม ในกรณีที่ใครที่ไม่ได้ใช้ ตัวไม้แล้วนะครับก็สามารถไปหาบูททองแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้นั่นผมต้องการมีไม้รถอยู่นะครับผมก็เลยซื้อมาใส่นะครับผมส่วนข้างนี้นะครับ เราก็ต้องต่อตัวชุด เหล็กเฟืองไม้ตรงนี้ด้วยนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไปพร้อมกับ ซีลกันฝุ่นนะครับก็ประมาณนี้ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้นั่นนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับพอเราใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาตัวเฟืองไม้นะครับผม ประกบ เข้าไป นี่นะครับประมาณนี้ เห็นไหมครับ พอประกบเสร็จนะครับ ก็นั่นเลยขั้นตอนสุดท้ายก็คือน็อต นี่นะครับเอามาร้อยกับล้อหน้านะครับ ผมทำให้ดูนะครับแป๊บหนึ่ง น็อตนี้ก็จะเป็นน็อต ของ ตรงรุ่นมาเลยนะครับของเวฟนะครับผมแต่ว่ามันใส่กันได้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปใส่กันที่ล้อเลยนะครับผม เดี๋ยวตัดภาพไปนะครับตอนที่โอเคครับเพื่อนก็มาต่อเลยนะครับ ก็นี่ครับ พอเราใส่เรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องเอาบูท ตัวนี้ด้วยนะครับ1ตัว บูทหน้านะครับ ก็คือเอามาใส่ หรือจะเป็นบูททองบูทแต่งแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ก็คือตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อมานะครับ ใส่ไปตรงนี้เลยนะครับ พอเราใส่บูทเรียบร้อยนะครับ ก็นี่เลย ยกรถขึ้นนะครับ เอาแกนล้อหน้ามาใส่ แล้วก็ เฟืองไม้นะครับมาใส่ตรงนี้ นี่นะครับเพื่อนๆก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ นี่ครับล้อหน้าโซนิกนะครับผม ถ้าประกอบก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ ล้อหลังนะครับ ก็ตอนนี้ประมาณนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เหลือปั๊มนะครับ ชุดปั๊มแล้วก็ ตัวพวกสายไมค์แล้วก็บังโคลนหน้านะครับ ก็จะเป็น ก็สามารถ ประกอบได้แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยล้อหลัง ก็จะเป็นดัมเบรกนะครับผม ก็ตอนนี้ประกอบแค่ ล้อหน้าให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ เพราะว่าการประกอบตอนนี้ของผมนะครับ ผมก็ยังรออะไหล่พวกดัมบางส่วนอยู่ ก็เลยไม่สามารถใส่ล้อหลังให้เพื่อนๆดูได้นะครับ ตอนนี้ก็คือผมอันนี้ผมก็ใส่ให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับ ว่ามันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราใส่เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือนี่ จานของ NUIRACING นะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยว เหลือล้อหลังนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ยกเครื่อง เครื่องนี้ก็ยังเดิมๆอยู่ครับ ก็ยกขึ้น ขันน็อตยึดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถังน้ำมัน แล้วก็เดินสายพวกคาบูเลิกพวกอะไรให้เรียบร้อย ส่วนหน้ากากหน้า เดี๋ยวก็ต้องรอสีก่อนนะครับ ก็กำลังจะสั่งมา โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อไปนะครับว่า มีอะไรมานำเสนอนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ